สวัสดีครับ วันนี้ครูจิ๊บ Gencode นะครับ ขอใช้เวลาที่ช่วงนี้เรา หยุดชั่วคราวนะครับ มาสอน อความรู้ฟรีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ Excel นะครับ สมมุติว่าถ้าหากทุกท่านนะครับ หลายๆท่านที่ใช้ Excel ก็มักจะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วเราก็จะต้องคีย์ รายการต่างๆเข้าไป นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องคีย์รายการซ้ำๆแบบนี้บ่อยๆเนี่ย มันอาจจะเสียเวลาเรานะครับ ทีนี้ผมมีวิธีที่จะแนะนำ เราเรียกว่านะครับ การทำ drop down list นะครับ drop down list ก็คือ เราสร้างรายการที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ ที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ หยิบรายการนั้นมาใช้โดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราทำรายการเก็บค่าใช้จ่ายแบบนี้นะครับ เราจะใช้รายการเหล่านี้บ่อยๆนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ผมใช้วิธีนะครับไป สร้างนะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับ โดยตั้งชื่อไปว่า list นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่มีผล ทีนี้เราก็ นะครับ เอารายการที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ เอามาใส่ไว้ในหน้านี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็เอามาแปะไว้ง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในช่องที่เรา ต้องการจะคีย์ข้อมูลนะครับ เราทำเป็น drop down list นะครับ อย่างนี้เราก็คลิกที่เซลล์ที่ต้องการเสร็จแล้วไปที่ data นะครับ data ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก data validation นะครับ แล้วคลิกที่ data validation เขาจะถามว่านะครับ จะไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ ให้เราคลิกตรง allow นี่นะครับ เลือก list นะครับ เสร็จแล้วให้มาคลิกในช่อง source นี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ รายการที่เรา สร้างไว้ แล้วเราก็คลิกเมาส์ปุ่มซ้าย แล้วก็ไฮไลท์เลือก รายการทั้งหมดที่เราต้องการ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะขึ้นรายการ เซลล์ที่เป็นที่ที่บรรจุข้อความที่จะใส่ใน list ให้เราดูนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคแค่นี้เองครับ จะเห็นว่าช่องนี้นะครับ เกิดลูกสามเหลี่ยม ลูกศรลงขึ้นมานะครับ ซึ่งแปลว่าช่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นช่องที่สามารถเป็น drop down list นี่ครับ พอคลิกตรงนี้รายการต่างๆนะครับ ขึ้นมาตรงนี้หมดเลย นะครับ เป็นรายการที่เราใส่ไว้ในหน้านี้ตรงนี้นั่นเอง นะครับ สะดวกไหมครับนี่ แล้วก็ถ้าช่องอื่นๆเราอยากจะทำแบบนั้นบ้าง เราก็แค่นะครับ copy นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ ไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ ก็จะเกิด drop down list มาให้ ทั้งนั้นเลยนะครับ ง่ายไหมครับ เท่านี้เองครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มรายการใน drop down list นะครับ ผมแนะนำให้ ไปแทรกในรายการเดิมที่มีอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผม insert นะครับ แล้วก็ใส่เป็น ค่า เทอมนะครับ เข้าไปตรงนี้ สังเกตนะครับ เรามีค่าเทอมเพิ่มขึ้นมาไหม ในช่องเดิมที่เราสร้าง drop down list ไว้ สังเกตนะครับ มีค่าเทอมเพิ่มขึ้นมา นี่ฮะ เราสามารถเลือกได้ก็จะง่ายขึ้น วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ